สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ หลังจากที่เฮารอคอยมา สองเดือนกว่าครับ ได้เวลาแล้วครับ เปิดถุงนะครับ อ่า สีผิวก็ มันก็บ่ถึงกับแบบ ออก ออกม่วงเลยเนาะ
บ่แม่น เพราะเราบ่ได้ห่อถุง
อ่า
กระดาษ
อ่า
ความผิดพลาดของเราเอง
แต่ว่า ตอนนี้ยังบ่รู้ว่าข้างในจะเป็นจั่งใดเดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งพร้อมกันครับ เดี๋ยวจะพาให้เบิ่งสดๆเลย เอาลูกได้ดี หาลูกนี้แล้วกัน
เอาใบออกแหน่ ใบ ใบข้างข้าง
อ่ะ อุ้ย
สุก
เออ ได้อยู่
หือ
เนี่ยข้างในครับ ประมาณนี้ครับ เม็ดกะบ่หลายครับ เม็ดบ่หลาย เม็ดนิดเดียว
ปาดออกใหญ่ใหญ่มั้ง
อ๋อ นี่นะครับ นิดเดียว อ่ะ ถือไว้ก่อน เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งกว้างๆครับ
ขอกินก่อนนะ
<laughs> ชิมหรือเปล่า
หืม หืม
จริง อ่ะพี่น้องครับ เดี๋ยวมาชิมไปพร้อมกัน แดงอโยธยาเบอร์สามครับ อืม
หาต่อมา
เอ่อ เริ่มแรก รสชาติคล้ายๆหงเป่าสือแต่ว่าจะติดแบบติดหวานไปปลาย
อืม หวาน
ติดหวานไปปลาย อืม
ติดใจ บ่มีเปรี้ยวเลยนะ
บ่ ได้เลยครับ พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆครับมาเบิ่งใกล้ๆแล้วพี่น้อง นี่ครับ เม็ด เม็ดมีนิดเดียวครับ เม็ดมีนิดเดียว อืม อืม เบิ่งครับ สีผิวข้างนอกอาจจะ อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่า
เพราะว่าเราบ่ได้ห่อดีเนาะ
แมนรสชาตินี่ การันตีครับ ผ่านครับผ่าน แต่ละหน่วยนี่คือ พร้อมนะครับ มันหน่วยหน่อยเพราะหยัง <laughs> หนึ่งเข้าไว้เข้าไว้หน่วยมันหลาย แล้วก็ สารอาหารมันบ่มันบ่เพียงพอนะครับ แต่ว่า โอเคเลยครับ ชุดแรกครับ ชุดแรก ถือว่าโอเคครับ
ผ่าน
ผ่านครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อ พ่อเก็บพ่อเก็บชุดนี้ออกนะครับ เดี๋ยวจะจะแต่งกิ่งพอแต่งกิ่งเพิ่นเพิ่นจะแตกออกหลายกว่าเก่าครับบัดนี้ เดี๋ยวเข้ามาติดตามกันไปเรื่อยๆครับ แต่ว่ากิ่งหนา หนาตอนเป็นกิ่งพันธุ์นะครับ ได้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 ละใส่ขนาดต่างๆได้เบิดละ เดี๋ยว ไปเบิ่ง หงโปสือที่เฮารอคอยอีก ต้นหนึ่งครับ โอเคครับผม โอเคครับพี่น้อง ต้นนี้ หงเป่าซื้อครับ หงเป่าซื้อ คือ เดี๋ยวมาแกะพร้อมกันครับ มาเบิ่งพร้อมกัน
เอาเก้าอี้ไปนั่งแกะเลย เก้าอี้นั่งแกะเลย
ดกดกแห้ง ดกแห้งคือ หน่วยมันหลายหน่วยมันหลาย เขาเมื่อเบิ่งไก่ไทยเขาเมื่อเบิ่งไก่มันจะได้เห็นนี่นี่นี่ อ่าเข้าไว้หน่วยมันหลายหน่วยมันหน่วยมันก็จะมันก็จะหน่วยน้อย แต่แต่ว่า
เราปลูกกินเอง
เฮาปลูกกินเองเฮาบ่ได้
เราทำใจเด็ดออกบ่ได้
เฮาบ่ได้ปลูกขายเนาะ เฮาบ่ได้ปลูกขายถ้าเฮาปลูกขายมันก็สิ มันก็ต้องเลี้ยงเอาแบบ เอาใส่เอาขนาดมัน
ขนาด
แต่ว่าในในลักษณะนี้คือเฮาปลูกกินเองนี่คือ เฮาต้องการอย่างอย่างอันดับอันดับแรกเลย ปลอดสารพิษ เฮาได้ปลอดสารพิษนี่ก็ถือว่ากำไรแล้วครับ เนี่ยครับ พวกนี้พี่น้องว่าจักหน่วย
<laughs> เฮ็ดบาปโพด
<laughs> เฮา เฮาไว้หลายโพด แต่ว่า
ก็บ่เป็นหยังเรากินเอง
หน่วยหน่อยมันก็เฮามองโลกในแง่ดีเนาะมัน
แต่น้อยน้อยก็แซ่บอีกอย่างหนึ่งเดะ
มันก็แซ่บไปอีกอย่างหนึ่งเด้ พอทางใดล่ะบัดนี้ อ่า พวกนี้ โอ้ยพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้า หกหน่วยครับพวกนี้ หกหน่วยเดี๋ยวมาพวกพวกนี้อีก มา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 เบิ่งไก่มาเบิ่งไก่มามาเดี๋ยวมาซองมึง
บ่เป็นหยัง
ที่โอ้ยอลังการ อลังการงานสร้าง พี่น้องเนาะครับอยากปลูกไว้ กินเอง ง่ายๆครับ
บ่ต้องใส่ใจมันหลาย
<laughs> อย่าดูแลหลายโพดถ้าดูแลหลายโพดมันก็ <laughs> ประคบประหงมมันโพดมันก็ มันก็สิลำบากเจ้าของ
หมายถึงว่าจะถ้าจะปลูกไว้ท่ากินเนาะ
อ่าถ้าสิปลูกไว้กินเองก็ ชิวๆสบายๆ
บ่ต้องมาเครียด
อ่า
เป็นก็ได้กินบ่เป็นก็เอาเป็นไม้ประดับไปใบงามงาม
มันเป็นอยู่แล้วมันเป็นอยู่แล้วจังไดก็เป็น คือ ปลูกขิมก็ได้ก็ได้กินเว้าซื่อๆซะ อืม อันนี้เขาใส่เขาใส่ปุ๋ยคอกเทื่อเดียว เทื่อเดียวอยู่ดี อันนี้อันนี้มันยังบ่เต็มที่หน่วยนี่ อ่ะ
ก็เอาไว้ต่อ
พวกนี้ก็หกหน่วยพวกนี้ก็หกหน่วย พี่น้องเอ้ยงานนี่สิบสองหน่วย อลังการ <laughs> โคตรดีๆ <laughs> ผมก็สิแกะเบอร์นี่แหละครับตอนนี้
โอเคซั้นเดี๋ยวไปไลฟ์สดเนาะ
อ่ะ เดี๋ยว พี่น้องครับ อ่า บ่มีหยังสิฝากครับ ผมออนซ่อนครับผมออนซ่อน ด้นโดนสิได้เปิดให้พี่น้องเห็นแบบนี้เนาะ ที่ปลูกไว้ อ่าอำนาจหลายๆต้น บ่มีเวลาประคบประหงมเขาจังเขาจังสามสี่ต้นนี่สามสี่ต้นนี่คืออยู่หน้าบ้านประจำ เฮาก็ มีเวลาดูแลยามยามหลังเลิกงานมาเนี่ยเฮาก็มีเวลา รดน้ำมันเนาะครับมันก็ นี่ครับ ผลประกอบการครับ สุดยอดครับ ครับผมพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยว เอาของงามๆดีๆมาฝากอีก สำหรับมื้อนี้ลาพี่น้องไปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ